ขอถ่ายหน่อยได้ไหมครับ
รอบเดียว
<laughs>
อันนี้
คือตอนนี้นะฮะควายจะอยู่ทุกคอกเลยตอนเนี้ยมันไปเดินเล่นอยู่ตรงนู้น
ลงน้ำไปแล้ว
เดี๋ยวมันก็จะเดินมาลงน้ำ เพื่อรอให้เลขเข้าตอนที่มันเดินเข้าจะสวยมากเลย ที่ผมมาสังเกตดูนะแล้วเนี่ยมันเล่นน้ำตรงนี้โคตรสวยอ่ะ มันโคตรสวยอ่ะ
ฟาร์มกุ้งนาง
เราจะเดินไปหามันก็เกรงใจ
น้ำร้อน
มันร้อนมันร้อนนู้นนะฮะมันเล่นมันเดินเล่นอยู่ตรงนู้น
แล้วบ่อนี่บ่ออะไรอ่ะ
บ่อ สระว่ายน้ำควาย พี่ลองไปเข้าไปดูว่า
ไม่เอาเขาจะว่าควาย
วันนี้ก็พาน้องๆมานะฮะอาจารย์เต้ยก็
นานๆเราจะไม่
นอนกี่ชั่วโมงอาจารย์เต้ย <laughs> อาจารย์เต้ยนอนกี่ชั่วโมง
นอนตั้งแต่47อ่ะ
อ๋อกี่ชั่วโมงถึง3 ชั่วโมงถึงปะ
สี่
นอนบนรถนะครับ ก็คือ ตอนแรกจะปล่อยอาจารย์เต้ยทิ้งนะครับก็อุ้ยมากันจะทิ้งน้องได้ยังไงครับผมก็ต้องพาน้องมา
ไกด์นำ
ไกด์นำเที่ยว
อันนี้คือควายแคระครับควายแคระ
อุ้ย เพิ่งมาเนี่ยควายแคระเพิ่งมานะ
ควายแคระครับ
อุ้ยคนน่ารักเพิ่งอันนี้เพิ่งมาเลยเพิ่งเห็นเลยเนี่ย
ควายแคระ
มาแล้วกันไม่เห็น
ราคาก็อยู่ประมาณ
ประมาณเท่าไหร่
700,000 800,000
อันนี้จริงใช่ไหม
จริง เพราะว่าอยู่ประมาณนี้
พี่ควายแคระราคาประมาณเท่าไหร่ ควายแคระราคาประมาณเท่าไหร่
7-8 แสนอ่ะ
อ๋อเพิ่งมาเมื่อวานด้วย
นี่ดูตัวเล็กดูเลย
ค่าตัวแพง
ค่าตัวแพง
อันนี้4 ล้าน อันนี้400คิดแล้วอีกเนี่ย
400หรือ40 บาท
40จะมีใครเอาไหมเนี่ย เอาไปเหมือนเอาเป็นภาระ
นี่ตัวนี้ไม่ต่ำกว่า300,000นี่นะควายแค่นี้นะ
คู่นี้น่า700,000นะ
ใช่คู่นี้แหละยิ่งเผือกยิ่งแพง
700,000
รู้จริงไงนะ
ครับ700,000ครับ
ยิ่งเผือกยิ่งแพง
เพราะว่าบ้านผมเคยเลี้ยงควายแคระตัวหนึ่ง
นี่ตัวนี้ก็สวย
ควายแคระเขาเลี้ยงมาทำอะไรเอาไปฆ่ากินป่ะ
ไม่คือ อันนี้ขออนุญาตนะไม่ได้ดราม่านะผมเคยเอามาจากป่าควายป่า
อืม
เพราะว่าป้าผมกินเขา
ไปหามาจากป่า
มันหลงมา
อ๋อเป็นควายแคระเลย
ควายแคระ
แล้วตอนนี้มันอยู่ไหนอ่ะ
ก็น่าจะเรียบร้อยแล้วครับ
ตัวละ350,000
คุณปล่อย
อืม
เฉพาะเฉพาะเผือก
เพื่อ300,000กว่า
มันยังไม่หย่านมก็เลยขอแม่เขามาให้นมด้วย
อืม อืม
เดี๋ยวละคู่นี้ก็กี่แสนประมาณ
พันกว่าแล้ว แล้วบอกว่าตัวละไม่เกิน300,000กว่าเราดูใน YouTube ไง
ผมไปเอามาเมื่อวานน่ะ
อืม
ถ้าจำได้ก็คือ งานที่ไปเล่นอยู่ชัยภูมิครั้งก่อนนะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ต้นหวัง
อ่าบ้านโคกมะงอยน่ะ
อ่า
อืม
นั่นแหละผมไปเอามาเมื่อวานนะ600ไปใส่มานะ
อืม
แล้ว
แล้วค่าตัว
ยังไม่ได้หย่านมใช่ปะ
ยัง
เฮ้ยแล้วตัวดำเท่าไหร่ฮะ
แล้วเวลา
ตัวไหน
ตัวดำ
ตัวดำไม่รู้เขาไม่ได้ขายเป็นแม่พันธุ์ของเขา
อ๋อ อ๋อเป็นแม่ลูกกัน
ใช่แม่กับลูก
อ๋ อ เป็นแม่ลูกกัน
คือไปใช้อ่ะ
เขาให้มาอยู่ด้วยกันก่อนใช่ไหม
ใช่เพราะว่ามันยังไม่หย่านม
อืม
ควายที่ราคาแพงที่สุดนะฮะ15 ล้านครับ
ไหนอะ
ไอ้ตัวนู้นแค่10 ล้านเอง
อืม
15 ล้านนะ
อ่าครบแล้วเหรอ ถ่ายอีกเลย
อันนี้15 ล้าน
ถ่ายได้ไม่ถ่ายไม่ถ่ายพ่อแหลมเล่นเลยไปถ่ายพ่อแหลมเล่นเลยเนอะ ไม่ ก็ลองดูอะ ลองดู ก็มันจะเป็นลิขสิทธิ์แบบแบ่งไง ก็ถ่ายไปเถอะถ้าเป็นแบ่งอะ ถ้าเป็นเขียวอะถ้าเป็นแดงลบทิ้ง งานถ้าใครมาเนาะก็จะจำภาพควายนะ
ไม่ใช่ ตัวนี้ ที่พูดนี้ เนี่ย15 ล้านครับตัวเนี้ย15 ล้านครับ
ไปเลยถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
โอ้ยเหมือนกันเลย
คลิปนี้ขออนุญาต เจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ลูกหนึ่งคน
วางแม่
เอาผมยังไม่ครบเลย
เรื่องแต่คุณ
เอาแล้วครู
ผีนำเที่ยวไอ้ที่นำเที่ยว
งานเพลงนี้ร้องเพื่อเป็นอนุสรณ์ให้แก่อาจารย์สมบัติพิลาจันทร์
ขอโทษนะครับ
งานที่
เพลงไหนอีกคะเดี๋ยว
นักร้องไม่ได้ใส่เกิบ
ไม่ฟัง
เอา
เขาบุกจากน้ำดอกที่ไปบอกเขาเองอย่างใช้เกือบว่าใช้เกือบ
คิดถึงจังเลยคิดถึงจังเลย
คิดถึงจังเลย
เอาไปเอาเกิบมาให้ใส่ก่อน
คิดถึงผู้ใด
ติดลิขสิทธิ์ไหม
เดี๋ยวได้ให้ถามเนี่ย มันมาใช้เกือบเขาลองอะไรติเพลง
มันเป็นเบื้องวานไง
โอ้มันเกี่ยวกับเสียงเลยติ
มา
อันนี้มาซ้อมตลกใช่ไหมครับเนี่ย
ไม่ได้ซ้อมตลกอ่ะพ่อแหลมแกอยากร้องเพลง
วอมาว่างเสียงด่านะ
วันนี้
วอร์มเสียงวอร์ม
พาพ่อแหลมมา ซิดดาว
เอา ไม่ได้เข้าดาว
เต๋า ถ่ายครัวเลยเข้าไปเลยไปถ่ายเลยว่าทำอะไรกินอ่ะ
เอาซิดเอา จะได้ไปเข้าแล้ว เอาดนตรีมันวันดิ
เพลงนี้มอบให้กับทุกท่านที่มีหู
เอา
เพลงนี้เป็นเพลงตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ ผ่านมาประมาณ
ตัวได้ก่อนเอฟเฟกต์
40 กว่าปีแล้ว จากเสียงร้องพรภัยเพชรดำเนิน
เอ้า
แหลมทองการแพทย์เอามาร้อง
ไม่ไปงานเหรอครับเนี่ย
เพลงก็เก่าคนก็แก่
แม่มึงชอบ รักร้าวหนาวลม เอาคิดถึงจังเลยก่อน
อาจารย์นักดนตรีขออาจารย์เต้ขอเพิ่มจังหวะหน่อย
อาจารย์นี้นำพาบรรดาแฟนๆท่านผู้ชมมาพบและสัมผัสกับศิลปินหนุ่มหน้าตาดี ศิลปินหนุ่มจากอำเภอเอราวัณ จังหวัดเลย ศิลปินหนุ่มผู้นำทีมงาน สอลมจมต้มตุนสินพระเอกแหลมทอง
ประเทศไทย
โดมแดนอุดร ศิลปินจากค่ายรำเพลินค่อนขอด เบอร์สเตอร์รูปเป็นผู้สร้างสรรค์ ผลงานเพลงคุณภาพ
ไม่เจอกันนานคิดถึง
นาน คิดถึงจังเลย
เอ้ยน้องเอ๋ยจะรู้หรือ
โอ้ยจิตเรียกฉี่นักร้องคนนี้นะ
ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ หัวใจของพี่เรียกหาเจ้า ทั้งเย็นและเช้า ค่อนคืนเอาเกิดมาด้วย ยังไง
มาดูสิไร
หัวใจ สะ
เดี๋ยวคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศมาดูเรื่อยๆนะครับขอบคุณทุกคนมากนะครับ
พี่กลัวไอ้ลูก ข้างหลัง มาตื้อน้องนางฟัง